ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้พี่เอกช่วยด้วย
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
ช่วยด้วย
หูแว่วหรือเปล่านะ
ใครก็ได้ พี่เอกเอมมี่ ช่วยด้วย
เฮ้ย บาทหลวงวิ่งออกมาจากข้างในโบสถ์แต่เราได้ยินเสียงในโบสถ์
ใครก็ได้ช่วยด้วย
เสียงมาจากไหนเนี่ย
ช่วยด้วย
ฮะ
พี่เอกพี่เอกช่วยด้วย
เสียงมาจากตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวนะพี่ฝนพี่ฝนอยู่ในนั้นเหรอ
พี่เอกพี่เอกช่วยพวกเราด้วย
เดี๋ยวพี่เอกไปเอาอุปกรณ์มาก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่
เร็ว
เอกมาแล้วพี่เอกมาแล้ว นี่ทุบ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 เป็นไงมั่งพี่ฝน
อีกนิดนึงฮึบฮึบพี่ฝนดันดันฮึบ พี่เอก
เป็นไงมั่งเนี่ย
โอ้ยโอ้ยพี่ฝนเกือบแย่แน่
แล้วเขาไปเล่นอะไรในนั้นเนี่ย
ไม่ได้เข้าไปเล่นพี่เอกเมื่อกี้พี่ฝนอะโดนจับ
โดนใครจับอ่ะ
บาทหลวงคนนั้นไง
เฮ้ย เดี๋ยวเขาจะเข้ามาเราแอบออกทางนี้กันดีกว่า
ไปทางไหนอะทางนี้เหรอ
นี่มานี้
ทางหน้าต่างเหรอ
ใช่ออกทางหน้าต่างแหละมาเดี๋ยวพี่เอกเปิดก่อนนะ
ฮึบ
ฮึบ
พี่เอกเรามาแอบตรงนี้เขาจะมองไม่เห็นแน่หรอ
เงียบๆไว้ก่อนใจเย็นๆ
โอเคโอเค เฮ้ยอุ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 ้ยเอาไงดีอะเฮ้ยเอาไงดีเฮ้ยเขามองไม่เห็นเรา
เฮ้ยรถ เฮ้ยเดี๋ยว
เขามองไม่เห็นเรา นั่นไงพี่เอกคนนี้แหละ
ข อมาดูที่โรงพี่ฝนพี่เอกว่าเรารีบออกไปจากตรงนี้กันดีกว่าไป
ไปตรงไหนอะ
นี่ไปหลังบ้านเอมมี่นี่ไง
หลังบ้านเอมี่เหรอ
ระวังตกลงไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีอะพี่ฝนกลัว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่มาเดี๋ยวพี่เอกนำทางให้เอาหน้าไถๆไป
เนี่ยเหรอ
ใช่
โอ๊ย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 
ระวังหล่นนะ
พี่เอกพี่ฝนกลัวตก
เอาหน้าดันๆไปดิ
เอ้ย
เอามือเกาะผนังไว้
พี่ฝนระวังนะ
มาเร็วมาเร็ว
จอด เฮ้ยมาแล้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มาแล้ว
เฮ้ยเป็นไงเนี่ยฮะ
เราหลบไปตรงอื่นกันก่อนดีไหม เอาไงดีอะ
พี่เอกว่าเราแยกย้ายกันกลับบ้านไปก่อนดีกว่าตรงนี้มันน่าจะอันตรายแหละ
กลับบ้านเหรอ
ใช่
ขอบใจนะพี่เอก งั้นเดี๋ยวพี่ฝนกลับบ้านก่อนก็แล้วกัน
ไป โอเคงั้นเดี๋ยวไปแยกกันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะ
ได้ อุ้ย น่ากลัวจังเลยดีนะพี่เอกมาช่วยเราไม่อย่างนั้นเราแย่แน่ๆเลยอะ
งั้นพี่เอกไปแล้วนะ
ได้พี่เอก
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเอารถขึ้นให้นะครับลูกพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งถึงแล้วครับเรียบร้อยแล้วเป็นไง เดี๋ยวผมตรวจให้เองนะเดี๋ยวผมเช็คให้เองนะครับลูกพี่ก็ไปพักข้างในเลยนะ
ฮัลโหล
โอ้ใครโทรมาเนี่ยฮัลโหล
ฮัลโหล
อ้าวพี่ฝนเหรอ
ใช่พี่เอก
อืมว่าไงอ่ะเป็นไงมั่ง
พี่ฝนอะรู้สึก ไม่ค่อยดีเลยอะ
เหรอเดี๋ยวสัญญาณไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวออกมาคุยข้างนอกดีกว่า อ้าวว่าไงว่าไง
พี่ฝนน่ะกลับมาที่บ้านอะก็คิดแล้วคิดอีก ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงจับพี่ฝนน่ะลงไปในโลงศพแบบนั้นน่ะสิ
พี่เอกว่าไม่ต้องคิดมากก็ได้มั้งเขาอาจจะแบบแกล้งเล่นหรือเปล่า
โหแกล้งเล่นแบบนี้ก็ไม่ดีนะ
เอาน่ายังไงพี่เอกก็ไปช่วยออกมาแล้วไม่ใช่หรอ
พี่ฝนคิดว่ามันน่าจะมีความลับอะไรที่มันแปลกๆซ่อนอยู่หรือไม่มันอาจจะเป็นความลับดำมืดก็ได้นะพี่เอก
ดำมืดอีกแล้วเหรอ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ฝนน่ะไปหาพี่เอกที่ร้านก็แล้วกันนะ
เออพี่เอกกำลังซ่อมรถอยู่เดี๋ยวลูกพี่จะออกไปนอกเมืองด้วยไง
โอเค ยังอยู่ที่ร้านใช่ไหมงั้นเดี๋ยวไปตอนนี้ล่ะ
ใช่ เดี๋ยวพี่เอกวางก่อนนะรถคันนี้ลูกค้าเขาเร่งมาเอา
ได้
แค่นี้นะ โอ้พี่ฝนนี่ก็ขี้กังวลจริงๆเลย พี่เอกก็บอกแล้วนี่นาว่าไม่มีอะไร เฮ้ยซ่อมต่อซ่อมต่อ โหฝั่งนี้ก็เป็นนี่ตรงนี้ก็เป็นนี่ โหตรงนี้
ร้านซ่อมรถงั้นเหรอ
ไปโดนอะไรมานะ
นั่นไง พี่เอก พี่เอก
ตรงนี้ก็เยอะนี่
พี่เอก
ฮะ
มาถึงแล้ว
ว่าไงเนี่ย
เอาไงดีอะ
เอาไงคืออะไรอ่ะพี่ฝนเป็นอะไรก็ไม่เห็นต้องไปกังวลนี่นา
อุ้ยไม่กังวลได้ไงพี่ฝนน่ะโดนจับแบบนั้นนะ
อืม
มันอันตรายมากนะเด็กๆอ่ะเราไปโดนจับแบบนั้นอ่ะก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไงดีนะที่พี่เอกมาช่วยอ่ะ
แต่เขาก็ไม่ได้ตามหาพี่ฝนใช่ไหมล่ะบาทหลวงคนนั้นน่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอางี้ดีกว่าเข้าไปนั่งข้างในก่อนไหม
ข้างในเหรอ
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะต้องเช็คคันนี้ให้ลูกพี่เขาก่อนเนี่ยเดี๋ยวลูกพี่เขาจะไปนำเสนอ
อ๋อคันนี้เหรอ
ลูกพี่ครับ
สวัสดีค่ะ โอเคเดี๋ยวลูกพี่จะออกไปทำธุระข้างนอกนะยังไงฝากที่ร้านไว้ด้วยก็แล้วกัน
ได้ครับผมเดี๋ยวพอดีเพื่อนผมมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวให้นั่งอยู่ในร้านรอไปก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ไม่เป็นไรเอาแม่หนูเดี๋ยวไปนั่งฝั่งนั้นก็แล้วกันนะ ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับลูกพี่ครับคันน้ำเงินผมก็ซ่อมเสร็จแล้วนะขับออกไปได้เลยครับ
เออได้เดี๋ยวฉันไปละ
เนี่ยพี่ฝนมานั่งนี่ก่อนไหม
นั่งไหนอะ
นี่ไงนั่งรอนี่ก่อน
เนี่ยเหรอ
ใช่เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวพี่เอกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เขาแป๊บนึงนะ
ได้โอ้พี่เอกนี่ซ่อมเก่งจริงๆเลยนะ
เออมันเป็นอาชีพไปแล้วตอนนี้นะ
สุดยอดเลย
เออ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอกินแอปเปิลสักนิดนึงก็แล้วกัน
<laughs> เอามากินล่อ
ยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
เอามากินล่อเฉยเลย
ก็มันหิวเหมือนกันนะได้มาเจอพี่เอกแล้วค่อยคลายกังวลหน่อย เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เอกเดินไปเอาของข้างในที่เก็บของแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ได้ได้ได้
พี่ฝนนี่ก็ขี้กังวลเนาะ ไอ้น็อตเบอร์นี้อยู่ตรงไหนนะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ตรงนี้นี่ ครั้งที่แล้วเราไม่ได้เข้านี่นา มีอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนาะ ขอเปิดอีกที เฮ้ย มีทางลงอ่ะมันอาจจะเชื่อมโยงกันกับเรื่องที่พี่ฝนไปโดนจับตัวก็เป็นได้เหมือนกันแฮะ ยิ่งเราเข้าใกล้ความลับของเมืองนี้เข้าไปเท่าไหร่ เราก็ยิ่งแปลกใจมากขึ้นเท่านั้น บางทีความกังวลของพี่ฝนเนี่ยอาจจะเป็นจริงก็ได้ แต่ว่าถ้าบอกเรื่องนี้ไปแล้วก็ไม่พ้นพี่ฝนจะต้องลงเข้าไปข้างในแน่นอน เอายังไงเดีย พี่ฝน
อะไรหรอ
ไม่รู้พี่เอกจะบอกดีป่ะเนี่ย
อะไรอ่ะ
คือพี่เอกอะ คือพี่เอกเจอมาหลายวันแล้วแต่ว่าพี่เอกไม่ได้กล้าเข้าไปดูอะคือ ข้างในร้านของพี่เอกอะมันมีช่องลับอยู่ด้วยแหละ
ช่องลับเหรอ
นั่นไง
ช่องลับอะไร
คือมันเป็นช่องลับ อะไรก็ไม่รู้พี่เอกไม่ได้ลงไปอ่ะ
ช่องลับงั้นเหรอ
แต่ว่าพี่เอกว่าพี่ฝนจะเข้าไปเลยดีกว่านะ
เฮ้ยพี่เอกมันอาจจะมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับบาทหลวงคนนั้นก็ได้นะ
เฮ้ยว่าแล้วเชียว
ทางไหนทางไหนนำไปเลยนำไปเลย นำไปนำไป
เมื่อไหร่จะเลิกสงสัยเรื่องไม่เข้าเรื่องสักทีมานี่มา
ทางไหนอะ เนี่ยเหรอ
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่มันอะไรอะ
โอ๊ยพี่เอกกดผิด
เฮ้ย
เปิดไฟก่อนเดี๋ยวมันมืดนี่เข้ามาเข้ามา
ในนี้เหรอ
เนี่ยใช่เป็นห้องเก็บของจริงๆคนนอกห้ามเข้าเข้าได้แต่สตาฟนะแต่ว่าพี่เอกเห็นว่าพี่ฝนยังกังวลอยู่พี่เอกเลยพาเข้ามาดู
อะไรอะดูอะไรอะ
นี่ หันมาทางนี้หันมาทางพี่เอกนี่
ดูอะไรอะ
นี่พอพี่เอกโยกสวิตช์ตรงนี้นะ
เฮ้ย
ปั๊บ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอกเฮ้ยอะไรเนี่ย
ใช่ไหม
เดี๋ยวกดใหม่ดิ
สงสัยใช่ไหม
เฮ้ยพี่เอกอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
นั่นไงพี่เอกว่าแล้วเชียว
ไม่ได้การแล้วพี่เอก ไปแล้วต้องลงแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีทางลงมาข้างล่าง
ใช่มีบันไดลงข้างล่าง
เฮ้ย เฮ้ยพี่เอก
หืม
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันที่ไหนอะ
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่เอก
พี่ฝนมาดูตรงนี้ดิอันนี้มันกล้องวงจรปิดของตำรวจที่สถานีตำรวจเปล่าพี่เอกว่าใช่นะเนี่ย
โอ้ my god ใช่ ใช่เลย
แล้วทำไมวงจรปิดของสถานีตำรวจถึงมาอยู่ในนี้ได้อ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้สิ
โอ้พี่เอกว่าไม่ใช่แล้วแหละ
เอาไงดีอะพวกเรา
เดี๋ยวนะอันนี้มันคือปืนเลยนะเนี่ยจะบอกให้
เฮ้ยพี่เอกอย่าหยิบอย่าหยิบเดี๋ยวมันลั่น
โหหยิบนิดหน่อยก็ไม่ได้
พี่เอกมาดูเลยนี่เร็ว
ไหนอะ
เนี่ย
อันนั้นธนาคารนะพี่ฝน
ธนาคารแล้วทำไมข้างใต้ร้านของลูกพี่พี่เอกถึงมีกล้องวงจรปิดลับๆแบบนี้ล่ะ
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้พี่เอกเมื่อยพี่เอกนั่งแป๊บนะ
เดี๋ยวนะ พี่เอกมาดูสัญลักษณ์อะไรนี่เร็ว สัญลักษณ์แบบนี้ มันคับคายคับคาอยู่นะ
กาดเหรอ
ไม่ใช่ โจร
จริงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้
พี่ฝน
อะไรหรอ
ไอ้นี่มันเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์แบบสเปคดีมากๆเลยนะจะบอกให้
จริงเหรอ
แต่พี่เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้ทำอะไรได้นะ
พี่เอกพี่ฝนคิดว่ามันอาจเป็นความลับดำมืดที่พี่ฝนบอกเมื่อกี้นี้ไง
หรอ
ใช่ เอาแล้ว เราจะทำยังไงกันดีล่ะทีเนี้ย ในตู้เอกสารมีอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าเราไปบอกใครอ่ะแล้วเกิดมีปัญหาขึ้นมาพี่เอกก็ต้องออกจากงานนะดิ
แล้วเราจะเอาไงกันดีอ่ะ
พี่เอกว่า เอ้ยอันนี้มีปืนด้วยอ่ะโหเท่เลยพี่ฝน
ไอ้น้องไอ้น้องเฮ้ยพี่เอก
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
เฮ้ยเอาแล้ว เอาแล้วเอาไงดีอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกปิดไฟก่อน
ไอ้น้อง ไปไหนเนี่ย
แย่แล้วแย่แล้วพี่ฝนพี่ฝนพี่ฝน
เฮ้ยเฮ้ยเอาไงเอาไงอะ
เราปีนออกกันดีกว่ามะ
ปีนออกเหรอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อยู่ไหนกันเนี่ย
มาเร็วมาเร็วพี่เอกจะได้เปิดประตูทีเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเอาเปิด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 เร็ว
เอาพี่ฝนอย่าเอามือบังปุ่ม
เร็ว เขาเรียกแล้วอะ
เปิด ไม่ออกเปิดไม่ออก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เปิดแล้วเร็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 วออกมาออกมาเฮ้ยเอาไงเอาไงเอาไงเฮ้ยมาแล้วโอ้ย
เอามา ครับผม
จ๋า ไปไหนเนี่ยเรียกตั้งนานเฮ้ย
คือผมไปดูเอาอุปกรณ์ข้างในมาซ่อมคันนี้ครับ
อ๋อคือว่าหนูเมื่อกี้เห็นเขาหายไปนานหนูก็เลยเข้าไปตามเขานะคะ เอองั้นเหรองั้นฉันมีรถมาให้พวกเธอไม่ใช่พวกเธอสิให้นายอะซ่อมเอาอย่างนี้ดีกว่า สาวน้อยตอนเนี้ยมืดค่ำแล้วกลับบ้านไปซะ เออ ได้ค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอกลับก่อนนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมเดินไปส่งเพื่อนแป๊บนึงนะครับ
เออ เรารีบมาล่ะมีงานใหญ่รออยู่
ได้ครับลูกพี่
ไปพี่เอกไป
มาพี่ฝน
กลับบ้านกันทางนี้ทางนี้บ้านพี่ฝนอยู่ทางนี้ เร็วๆพี่เอกพี่ฝนคิดว่ามันน่าจะมีความลับ ดำมืดที่ซุกซ่อนอยู่นะ
พี่เอกว่า คือลูกพี่ของพี่เอกก็เป็นคนดีนะแต่ว่าพี่เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าก็เจอแต่ที่ร้านนี่แหละ
แล้วเราจะเอาไงกันดีอะ เอาอย่างนี้ดีกว่า คราวหน้าเราจะต้องตามหาความลับกันต่อไม่แน่นะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับลูกพี่พี่เอกแล้วก็มิสเตอร์ Brookhaven ก็ได้
พี่เอกไม่แน่ใจนะแต่พี่เอกจะจับตาดูลูกพี่เอกเอาไว้แล้วกันนะ เพราะว่าถ้าพี่เอกไม่จับตาดูเนี่ยเราก็จะไม่ทราบข่าวสารทางนี้เลยงั้นพี่เอกขอทำงานต่อก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
ได้งั้นพี่ฝนกลับบ้านก่อนนะ
เฮ้ยกลับดีๆอ่ะพี่ฝนพี่เอกไม่ได้ไปส่งนะ
ได้ ไม่เป็นไรบ้านพี่ฝนอยู่แค่นี้เอง
อย่าให้ใครจับยัดใส่อะไรไปอีกล่ะ
โอเคแล้วเจอกันใหม่นะ
โอเคไปแล้วจ้า
จ้า <laughs> ไอ้เจ้าลูกน้องคนนี้ มันน่าสงสัยจริงๆ ต้องจับตาดูมันไว้ซะแล้ว